Gala Games แจก Airdrop เหรียญ Materium สำหรับคนที่เข้าไปเล่นเกม Mirandus ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา แจกกันเยอะแค่ไหนแล้วใครเนี่ยที่จะมีสิทธิ์ได้บ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาพูดคุยกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับเพนในช่อง paintturb นะครับก่อนไปดูคลิปกันเพนรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ช่อง paintturb เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ โอ้โห ล่าสุดก็มีอัปเดตใหม่นะครับจากเกม Mirandus นะครับนี่เกมนี้ Mirandus ก็คือถ้าช่วงปลายปีที่แล้วนะครับช่วงปลายธันวาจนถึงต้นมกราเนี่ยถ้าเกิดใครได้เข้าไปเล่นเกม Mirandus นะครับที่เขาเปิด playtest เนาะแล้วเก็บ Materium ในเกมเนี่ยตอนนี้เขาก็แจ้งประกาศวันที่จะ drop เหรียญ Materium ให้ทุกคนแล้วนะครับเอาจริงๆค่าย Gala Games เนี่ยเขาก็มีเซอร์ไพรส์ตลอดเลยนะก่อนหน้านี้เนี่ย Mirandus เนี่ยเขาก็ไม่ได้อัปเดตเกมนี้มานานแล้วนะตอนนี้ก็อัปเดตมาแล้วก็แบบว่ามาแจ้งข่าวเลยนะครับว่า Materium เนี่ยจะ drop ให้เพื่อนๆที่เข้าไปเล่น playtest ในช่วงเวลานั้นเนี่ยได้กันแล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้เข้าไปเล่น playtest หรือว่าไม่ได้เล่นนะยังไงก็สามารถฟังคลิปนี้ไว้ได้นะครับเพนว่ายังไงมันก็เป็นแนวทางเนาะจะได้เข้าใจ feel ของเกมในเครือ Gala มากขึ้นนะว่าแบบเขาชอบเซอร์ไพรส์หรือว่ามี feel อะไรประมาณไหน จะได้ลองเอาไปปรับใช้ในอนาคตนะครับก็คือเหมือนตอนนั้นนะเขาไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเลยนะคือที่เพนเข้าไปเล่น playtest เนี่ยว่าจะแบบจะได้เหรียญ Materium จำนวนเท่าไหร่และได้อะไรยังไงบ้าง แต่ก็แบบว่าเขาก็มีบอกมานะว่าให้เข้าไปเล่นอะไรแบบนี้แล้วจะมีเซอร์ไพรส์เนาะอ่ะเดี๋ยวเพนมาเล่าในตัวข่าวนิดนึงนะครับว่าที่เขาอัปเดต Materium เนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะก็อันนี้นะครับเป็นข่าวประกาศการ drop ของเหรียญ Materium นะอันนี้เวลาเป็น PST นะครับอันนี้เพนจะแปลงเป็นเวลาไทยให้นะก็คือวันเสาร์ที่ 19 นะครับ เวลาตี 4ถึง6โมงเช้าของบ้านเรานะครับ จะทำการ drop เหรียญ Materium แล้วใครล่ะจะสามารถได้การ drop เหรียญนี้ได้บ้างนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครเนี่ยอยู่ใน Gala Games มาสักพักแล้วเนี่ยก็จะทราบนะครับว่าเขาจะมี snapshot เนาะก็คือถ้าเกิดเราเนี่ยถือ Exemplar นะ Exemplar ก็คือตัวละครวันที่ 12 ธันวาคมปีที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราถือตัวละครไว้ในกระเป๋าของ Gala Games เนี่ย requirement นี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็ Join Mirandus Playtest นะครับในช่วงวันที่ 13 December นะครับธันวาคมจนถึง 3 January นะครับหรือว่าเดือนมกราคมเนี่ยคือแค่เข้าไปเล่น Playtest เฉยๆนะก็จะผ่าน requirement ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีสิทธิ์ได้รับ Materium นะครับรายละเอียดก็เป็นตามนี้เลย อันนี้เดี๋ยวเพจลองพูดให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับก็คือตัวละครเนี่ย Exemplar มันจะมีหลายระดับเนาะอันนี้ก็เป็น Rare Epic Legendary แล้วก็ Ancient นะครับและจำนวน Materium ที่จะ drop ได้เนี่ยก็อยู่ที่ความหายากง่ายของตัวละครนะครับอย่าง Ancient เนี่ยมันก็หายากมากใช่ไหมราคาก็สูงก็ได้ถึง 4,000 Materium ต่อ 1 Exemplar 1 ตัวเลยนะครับถ้าเกิดเป็น Rare เนี่ยก็จะได้แค่ 100 Materium เนาะอย่างตัวเพนเองเนี่ยมี Exemplar ตัวนี้นะครับออกเนาะระดับ Epic นะครับเพนน่ะก็จะสามารถได้รับ Materium จำนวน 400 Materium นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเพนพาไปดูนิดนึงนะครับว่าเหรียญ Materium ในเกม Mirandus เนี่ยมันเป็นยังไงประมาณไหนนะครับอ่ะกดเข้าไปที่ Inventory ก็อย่างเหรียญหลักของแพลตฟอร์ม Gala Game นะครับก็นี่เนาะเป็นเหรียญกาล่านะครับเหรียญ TownCoin ก็เป็นเหรียญ TOWN ในเกม Town Star นะครับก็เอาไปเล่นในเกม Town Star เนาะส่วนเหรียญที่เพิ่งมาล่าสุดเลยนะครับก็คือเหรียญนี้เหรียญ Materium นะครับเป็นเหรียญในเกม Mirandus เนาะคือตัวเหรียญเนี้ยมันปล่อยเข้ามาใน Inventory เนาะให้เราได้เห็นนะช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับก็แบบบอกเป็นในๆแล้วแหละว่าในอนาคตอะตัวเกม Mirandus นะครับจะมีการอัปเดตเกี่ยวกับเหรียญเกม ซึ่งอนาคตอะเพนว่ายังไงมันก็ต้องเข้า Exchange เนาะแล้วเดี๋ยวเหรียญที่เพนได้มาเนี่ยมันก็จะมีมูลค่าในตัวของมันเอง สามารถเอาไปขายเป็นเงินได้นะครับเป็น fiat อะไรแบบนี้ หรือว่าเราก็สามารถเอาไปซื้อไอเทมในเกมได้นะครับ เดี๋ยวเพนพาไปดูเกมเนาะกดไปที่ store เนาะแล้วก็มาเลือกฟิลเตอร์ที่แถบ Mirandus อันนี้นะครับเพื่อนๆ Lantern of the Sun เนาะที่ใช้เหรียญ Materium ในการซื้อ ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ไอเทมในเกม Gala นะครับอย่างเกม Mirandus เนี่ยก็ใช้เหรียญกาล่าในการซื้อเนาะอันเนี้ยใช้เหรียญกาล่าในการซื้อหมดเลย แต่ว่าล่าสุดเนี่ยไอเทมที่ออกมานะก็คือ Lantern of the Sun นะครับหรือว่าแบบตะเกียงแห่งพระอาทิตย์อะไรประมาณนี้ใช้เหรียญ Materium ในการซื้อเท่านั้นนะก็คือต้องใช้เหรียญ Materium ในการซื้ออย่างเดียวเลยไม่สามารถใช้เหรียญอื่นได้ ก็ใช้เหรียญ Materium เนี่ยจำนวน 10,000 เหรียญนะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหม 10,000 เหรียญไม่สามารถเลือกจ่ายเป็นเหรียญอื่นได้เลยนะ ต้องใช้ Materium จ่ายเท่านั้นเนาะและเนี่ยจำนวนมันก็มีแค่ 100 ชิ้นเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น tier แรกเนาะ10/100 ยังไม่มีการขายออกนะครับ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยยังไม่มีเหรียญ Materium เหรียญนี้ในกระเป๋าเนาะก็คือหลังจากวันเสาร์ที่ 19 เวลาตี 4หลังจากนี้ไปนะ ก็จะมีคนที่สามารถนำเหรียญ Materium เนี่ยมาซื้อตัวนี้ได้แล้วนะ และแบบทุกคนคิดดูนะ เนี่ยถ้าเกิดเรามีตัว Elf Exemplar ที่เป็น Ancient นะ ได้แค่ 4,000 Materium เองอะ่ะ ก็ยังไม่สามารถซื้อ Lantern of the Sun ได้เลยนะ แสดงว่าไอเทมตัวนี้เนี่ยเพนว่ามันต้องเป็นไอเทมที่ rare มากเลย แล้วก็ 1 เหรียญ Materium เนี่ยเพนก็เกาๆเองนะเดาเองก็ต้องมีมูลค่าสูงนะ เพราะว่าปกติระดับ Ancient เนี่ยเขาขายราคาแพงกันมาก และอันเนี้ยมันใช้แค่ 10,000 Materium ไง อันนี้เป็น account ของเพนนะครับ อย่างตัวที่เพนมีเนี่ยก็คือเป็น Orc Exemplar นะครับ เป็น Bone Orc ก็คือเป็นระดับ Epic นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่บรรทัดนี้นะครับ ก็คือเพนจะได้ Materium จำนวน 400 Materium นั่นเอง ก็เพื่อนๆคนไหนถ้าเกิดอยากมาดูตัวละครในเกม Mirandus นะครับ ก็เข้ามาในเว็บหลักของ Gala Game เนาะแล้วกดไปที่ Store แล้วก็เลือกฟิลเตอร์นะครับเกม Mirandus ซ้ายมือตรงนี้ แล้วก็ไปฟิลเตอร์ที่เป็น Exemplar กดตรงนี้ฟรึบเข้าไป นี่นะฮะก็จะมี Exemplar เต็มไปหมดเลยนะ บางตัวก็โซเอาไปแล้ว บางตัวก็ยังมีอยู่ ก็อย่างเอลตัวนี้นะครับนี้ขายไปแล้วใช่ไหม ถ้าจะไปซื้อเนี่ยก็ต้องไปซื้อในตลาดมือสองนะครับ หรือว่า OpenSea อะไรแบบนี้ ตัวนี้ยังมีอยู่นะ เป็นเอลนะครับ ที่เป็นระดับ Ancient นะ ตรงนี้เป็น Ancient ก็คือจะได้ Materium เนี่ย ถ้าเกิดเอาไปเล่นนะ ในช่วง playtest ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ทัน Snapshot เนี่ย ก็จะได้เหรียญ Materium เนี่ยจำนวน 4,000 เหรียญ Materium เลยทีเดียว ก็นะตัวละครมันมีแค่ 200 ตัวเองนะครับ อย่างของเพชรนี่มีตั้ง 2,000 อ่ะมันก็ต้องได้น้อยกว่าเป็นธรรมดาแหละ แล้วราคามันก็ถูกกว่าเยอะเลยนะเพื่อนๆ ก็คือถ้าเกิดใครอยากมีตัวละครเนี่ยก็สามารถซื้อใน Gala Store ได้หรือว่าไปซื้อใน OpenSea อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าการ Snapshot เนี่ยแล้วก็การเล่น Playtest มันผ่านไปแล้วนะ ถ้าเกิดซื้อตอนนี้ยังไงก็ยังไม่ได้เหรียญ Materium ในรอบนี้นะครับ ก็นั่นแหละ Gala Games เขาก็ชอบทำเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้นะ ก็คือแบบตอนแรกเพนก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกันว่ามันจะได้ Materium เท่าไหร่จำนวนไหนประมาณไหนอะไรงี้สำหรับวันนี้เพนก็มาอัปเดตให้ฟังคร่าวๆนะครับสำหรับเกม Mirandus จากค่าย Gala Games ถ้าเกิด Mirandus เกมเนี่ยเปิด playtest รอบหน้ายังไงอะเพนก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับคือตอนนี้เขาก็แบบทาง dev เขาก็ทำการพัฒนาเกมอะไรอย่างนี้อยู่แหละ คือภาพอะมันก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สวยที่สุดก็คือวันเปิดเกมจริงนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันไปนะถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวเพนก็จะมาอัปเดตในช่อง paintturb ช่องนี้เลย จะว่าไปเพนก็แอบกาวราคาเหรียญ Materium อยู่เหมือนกันนะ อยากให้แบบ 1 เหรียญ Materium เนี่ยจะสักประมาณ 30 บาทอะไรงี้นะน่าจะดีนะ อย่างเพนเนี่ยก็ได้จำนวน 400 เหรียญ Materium ใช่ไหมคือเพนอะถือระดับ epic ตัวนี้นะสีม่วงก็ได้ประมาณ ถ้าเทียบเป็นเงิน fiat เนี่ยก็คือประมาณ 10,000 กว่าบาทเลยนะเพนก็หวังว่าเหรียญ Materium มันจะราคาดีนะครับแต่ก็นั่นแหละคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับเพื่อนๆก็ต้องลองดูแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมด้วยตัวเองอีกครั้ง และเช่นเคยคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน สุดท้ายเพื่อนๆต้องทำการตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ถ้าหากเพนพูดตกหล่นหรือผิดพลาดตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้มากๆเลยครับ เพนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับผม